ครับพี่น้องครับนะครับก้อนเชื้อเห็ดนะครับที่มีเส้นใยเดินได้สมบูรณ์ดีนะครับก็ต้องอาศัยนะครับ วัสดุเพาะที่มีความชื้นที่พอดีนะครับความชื้นที่พอดีของวัสดุเพาะเป็นยังไงนะครับ นี่เฮาสามารถตรวจสอบความชื้นได้นะครับของวัสดุเพาะถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเฮากำเบิ้งนี่ปุ๊บนี่มีน้ำไหลแบบนี้คือเปียกชื้นใส่บ่ได้ครับ มีน้ำไหลออกใส่บ่ได้นะครับ แบบนี้คือเปียกเกินไปใส่บ่ได้นะครับ แต่นี่ถ้าเป็นความชื้นที่เหมาะสมนะครับ เฮากำปุ๊บเฮาแบวออกปุ๊บนี่ นะครับมีแตกออกเป็นส่วน2ส่วน3ส่วนแต่ถึงบ่กับ บ่ถึงกับแห้งแบบร่วนซุยนักนะครับแล้วก็บ่มีน้ำไหลออกตามง่ามมือแบบนี้นะครับอันนี้คือความชื้นที่เหมาะสมนะครับ แบบนี้เชื้อเห็ดก็จะเดินได้ดีนะครับกลายเป็น เชื้อเห็ดที่มีคุณภาพแบบนี้เส้นใยสามารถเดินได้แบบนี้นะครับ